กรอบได้ถึงเย็นเลยเนาะไม่แก่แล้ว
กรอบถึงเย็นเลยครับบอก แล้วเหมาะกับเป็นของฝากด้วยครับผมสำหรับร้านนี้นะครับ
อิจฉาจังเลย
ขอน้ำอันนี้น้ำผมครับ
ใช่ค่ะ
ครับเชิญชวนเพื่อนๆนะครับใครที่ยังไม่เคยมานะครับสำหรับตลาดคลอง น้ำตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับผม โอ้ยเมื่อกี้กล้วยไม้กำละ20นะครับโอ้ยกำเบ้อเร่อเลยครับผม ใหม่ๆเลยครับผม สดๆใหม่ๆเลยครับ อิจฉาจังเลยค่ะคุณสมัยบอก
อย่าเลยค่ะ
<laughs> กว่าจะมาได้ครับทะเลาะกันนะครับผม <laughs> ว่าพูดคุยกันว่าวันนี้ไปเราจะทะเลาะกันไหมนะครับผม
ทะเลาะ ทะเลาะตั้งแต่อยู่
ทะเลาะแต่อยู่บ้านแล้วครับผม คนแถวนี้ก็มาซื้อกันด้วยนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะครับผม เรียกว่า รับเฉพาะเงินสดนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ กลับบ้านชุดละ40นะครับผมกลับบ้านชุดละ40อ๋อทานที่นี่จานละ30
อ๋อใส่ถุงด้วย
ทานที่นี่ 30ก็ใส่บ้านก็จะเยอะเยอะขึ้นหน่อยเยอะขึ้นหน่อย
อ่า อุ้ยเห็นคนก็หอบของแล้วก็น่าปลื้มใจเนาะน่าปลื้มใจแทนพ่อค้าแม่ค้าเนาะ
ขายดีขายดี
เนี่ยเห็นมองเห็นอะไรไหมคะเห็นเขาเอาผลไม้ขึ้นเรือมา แล้วก็พายมากัน
อ่า อ่า
มันน่ารักมากอ่ะคนแก่ประมาณ70-80ก็ยังพายเรือเลย
อืม โอ้ยผักถูกมากเลยครับเดี๋ยวต้อมจะพาไปดูนะครับผมบนเรือนะครับผม
ผักถูก เออไปดูดิ ไปดูได้เลย
ฝากด้วยนะครับจูครับนี่ครับ
อย่าเขาแก่แล้วก็มาเปิดใหม่
เนี่ยครับเดี๋ยวต้อมพาไปนะครับ ต้อมอุ้ยกล้วยเหลือ2 หวีแล้วครับผม เมื่อกี้เต็มเลย นี่ครับเจ้านี้ครับอร่อยครับ ครับผม นี่ครับกล้วยไม้กำละ20 บาทครับ
มีวันพระเลยจ้ะ ไปไหว้พระไหม
20อะครับ พรุ่งนี้วันพระ
ใช่ ป้าจะทำให้
เอาสีไหนดีเอ่ย คุณจูเอาสีไหนครับจู พรุ่งนี้วันพระครับผม สีเข้มสีอ่อนสีเหลือง
เข้มไม่ได้ไม่ได้ก
เอาสีเข้มไม่ได้กัน
ำละ50กำใหญ่
อ๋อนี่กำมะยี่เนาะ ครับ
หนังสือพิมพ์ไม่มีจะห่อแล้วตอนนี้ค่ะ
นี่ครับผม
2 กรัม
2 กรัมพอ
ขายไปเดี๋ยวหมดกลับบ้านแล้ว
<laughs> ครับกล้วยไม้นี่ครับแคทเทเลีย250ครับ250ครับสดๆเลยครับผม ครับ แกงบอลนะครับถุงละ30 บาทนะครับแกงบอลครับผม สวัสดีคุณนุ้ยด้วยนะครับผมสวัสดีคุณนุ้ยนะครับผมตอนนี้อยู่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับผม
ไว้หนึ่งใบสองใบ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
สามใบ จ้ะ
นี่ครับปลาสลิดนะครับแดดเดียวตัวใหญ่ๆนะครับผม พ่อค้ายังไม่ได้ทอดนะครับยังไม่ได้ทอดนะครับยังเช้าอยู่ครับ
อืม
ให้เลือกตามสบายเลย
นี่ปลาอะไรครับ
เราแดดเดียว
ปลากุเลาแดดเดียวครับผมโอ้ปลากุเลาอุนจู บริการทอดฟรีครับผม
ใส่เป็นสามนะ
ถุงอะไรครับ
ชุดละ100จ้ะ
ชุดละ100ชุดละ100ครับผม ปลาหมึกก็100นะครับ ปลากุเลาหายากนะครับผม คิวบอกแอดนุ้ยสวัสดีค่ะมาเที่ยวกันค่ะของทานน่ากินทั้งนั้นเลยของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆครับ
So beautiful. I like that.
นี่ครับคือวิธีนะครับผม
For its market, just beautiful. I love everything is so cheap.